พี่หมูครับ น้องเข้มไลฟ์ พี่เข้มมันไลฟ์แล้วเหรอ ไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เข้มไหลอยู่จ้า เรื่องต่อไปเอาพี่ยูโรนะครับ กับนางเอกคนไหนดี อ่ะผมไป <laughs> ไปไปทักเข้าไปในส่งข้อความนะครับ หมูภูดิต ส่งข้อความไปเลยครับ เยอะๆ ตอนนี้มีสองร้อยแปดสิบหกคน อุ้ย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  ไลฟ์นานจนฟิลเตอร์พังแล้ว อืมทีนี้มันจะแรงเกินไปมันจะสวยเกินไป คนไปดูไลฟ์พี่เข้มกันพี่เข้มมันมาแย่งแฟนคลับผมไปแล้ว <laughs> เชิญพี่มุกดาเลยค่ะ ไปดูพี่เข้มก่อนนะคะเอาไปกันหมดเลยไอ้เข้ม ไม่เป็นไรเราอยู่กันน้อยๆก็ได้ พิงพลอย ปงวันนี้มาแคที่ออฟฟิศ ผมถ่ายละครอยู่พี่หมู ผมถ่ายอีกเรื่องอยู่ครับ แคทอะไรอะ เรื่องต่อไปเอายูโรกับน้องพิงพลอยพี่หมูได้ยินเปล่า เรื่องต่อไป รักสองคน สวยๆทั้งนั้นเลยเหรอ ผมถ่ายเต็มๆเลยอ่ะวันนี้ไปไม่ได้ พี่ยูไม่ถ่ายถ่ายละครอยู่ครับตอนนี้ผมพักสี่ซีนครับ ทุกคนอย่าลืมนะไดเรกไปหาพี่หมูภูดิตนะครับ เรื่องต่อไปเอายูโรกับทิสานี่ไงเรื่องนี้ผมถ่ายแล้วกับพี่ทิสา สวัสดีค่ะ Greeting from Indonesia ดีที่มีสองเครื่องอีกเครื่องดุนเนี่ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> พี่ยูเหนื่อยเปล่า เดี๋ยวเราเฝ้าพี่ยูโรเองค่ะ อยากให้พี่ยูโรคู่กับพี่มินนี่ มีโอกาสอีกไหมคะ โอ้ ไม่ทราบเลยครับ ชวนน้องมุกด้วยน้องโย พี่ยูโรกับพี่เข้ม ติดตามพี่ลูนโอ ลูนโอ มาจะรวมกันลูนโอ ลูนโอ โอลูน เรื่องต่อไปพี่ยูโรกับพี่เข้ม พี่ยูโรไม่พูดถึงพิงพลอยเลย พูดถึงอะไรอะ พี่ยูโรไลฟ์กับพี่เข้มหน่อย เข้มมันไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ อยากให้พี่ยูเล่นกับพี่พิงพลอยอีกค่ะ Say hi to Brazil. Say hi to Brazil. ไม่หลักเอาวีวียูโรเล่นตัวอะไร ผมเล่น มักกันก้าครับ แต่กะ อยากให้พี่ยูโรคู่กับใครพิมพ์มาเดี๋ยวแคปไปให้พี่เติ้ลพิจารณา เชโด พิจารณาเล่นคู่ คู่ผมหรือว่าพิจารณาผมเนี่ย <laughs> พิจารณาใครอ่ะ พี่หมูพิจารณาใคร พิจารณานางเอกหรือพิจารณาพระเอก เอาครับพิมพ์ครับ อยากให้พี่ยูโรเล่นกับใครบอกพิมพ์เลยครับ เดี๋ยวเขาจะแคปไปให้พี่เติ้ล แนะนำอาหารเที่ยงหน่อยครับ คู่มัง <laughs> หัวเราะแบบนี้คือพิจารณาผมนะ <laughs> ดาราในดวงใจของพี่ยูโรคือใครครับ ใครอ่ะ หมายถึงคนที่ผมเล่นเหรอ ที่เคยเล่นเหรอ ฮะผมชอบ ผมชอบ ผมชอบ ผมไล่ให้ฟังนะ ผมชอบพี่มินพิชยา ผมชอบ ใบเฟิร์นพิมชนก ผมชอบ จีซู แล้วผมก็ชอบพิงพลอย พี่เราชอบดูละครแนวไหนครับ ผมดูได้ทุกแนวยกเว้นแนวผีครับ พี่เราไลฟ์กับพี่เข้ม พี่เข้มมันไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ อยากเห็นยูโรเล่นคู่กับน้องทับทิมอัญญลิน คู่กับพี่นาวละครสืบสวน พิงพลอยละมาก <laughs> อะไรครับ น้องพิงพลอย คันปากอะไรครับ คู่พี่นาวค่ะ เออคู่กับแอนนากลึกดี แอนนากลึกว่าพี่หมู หรือว่าเจนนี่ ทักทายกับบราซิล ทักทายครับ บราซิล บราซิเลียน ไอดอลทางการแสดงของพี่คือใคร เติ้ลตะวันครับ เอาเอา ไปจอยกันกับเข้มซี กับผู้กับผู้ผู้จัดการมาแล้ว อันไหนต้องคุยกับบอมนะ ที่เราทานข้าวยังครับ ทานทานข้าวเช้าแล้วครับ รอพักเที่ยง น่าจะพักเที่ยงก่อนแล้วถ่ายต่อ ผมอยู่กองเข็มซ่อนปลายครับ มีพี่บูม มีพี่ บูมกิตก้อง มีพี่นุ่น วรนุช มีพี่ทิสาวริทิสา แล้วก็มีน้องยูโรยศวรรธน์ อยากให้พี่ยูโรเล่นกับพี่เจนนี่ชยิสลา ชยิ ชยิ ชวนพี่หมูขึ้นหน่อยค่ะ พี่หมูคันปากอะไรคะ <laughs> พี่ทิสาสวยไหมสวยครับ ถ้าได้เล่นกับพี่พิงพลอยอีกรอบอยากเล่นแนวไหนคะ แนวไหนก็ได้ครับ น้องบูมถ่ายทำอยู่เหรอ ใช่ครับ พี่ก้าวอยู่ไหม วันนี้ไม่มีพี่ก้าวครับ อยากเห็นพี่ทิสา ผมไม่กล้าไปครับ ผมเกรงใจเขา อยากเห็นพี่ไลท์กับพี่แคม แคม อยากเห็นพี่เล่นละครกับพี่เข้มและพี่การ์ตูน ไลฟ์นานหรือยังนานแล้วมั้งเนี่ย เชิญพี่หมูค่ะ นะเชิญพี่หมูเหรอ เข็มซ่อนปลายถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ยี่สิบคิวแล้วครับ เล่นกับพี่ใบเฟิร์นค่ะ เพราะพี่เขาเป็นนักแสดงอิสระ อยากดูพี่ที่สาผมเกรงใจเขาครับ อยากให้พี่ยูโรเล่นกับเพราะเนี่ยผมเล่นกับพี่นุ่นวรนุชอยู่แต่ ผมไม่กล้าเอาไลฟ์ไป ใส่เขาผมเกรงใจ พี่ก้าวไม่ได้มาครับ พี่หมูอยู่เปล่า พี่หมูไม่อยู่หรอมั้ง เดี๋ยวผมจะ พี่หมูไปแล้วเหรอ ไปทำงานทำการแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ พี่เข้มไลฟ์อยู่ด้วย โอเค เดี๋ยวผม ออกไปแจมเพื่อนนะครับ ไปเจอกันอีกห้องหนึ่งครับ